สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนายเจสันคนเดิมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไกด์ผู้เล่นใหม่ของเกม Honkai Star Rail นะครับ เนื่องจากเกมนี้เพิ่งเปิดให้บริการ ก็น่าจะมีหลายๆคนเนี่ยกำลังงงกับ mechanic ของเกม หรือไม่รู้ว่าเกมนี้จะเริ่มต้นเล่นยังไงดีใช่ไหมครับ ดังนั้นตลอดช่วงนี้ช่องของเราก็จะค่อยๆปล่อยไกด์เกม Honkai Star Rail ออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็จะครอบคลุมทั้งการปั้นตัวละคร mechanic การต่อสู้ รวมถึงข้อควรรู้ต่างๆของเกมเลยครับ เอาล่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอาไว้ แล้วเราก็ไปเลยกันดีกว่าครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มกันผมก็ขอฝาก OverTopup ร้านบริการเติมเกมราคาถูกที่มีเกมให้เลือกสรรกันอย่างมากมาย ทั้ง Genshin Impact Tower of Fantasy Ni no Kuni บางแพ็คเนี่ยลดกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากร้านค้าในเกมเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าถูกสุดๆไปเลย แถมยังมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี Password เลยด้วย ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรงเลยนะครับ แฟนเพจแล้วก็ไลน์ของทางร้านอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะ เอาละมาดูระบบการต่อสู้ของเกม Honkai Star Rail กันครับสำหรับระบบการต่อสู้ของ Honkai Star Rail นั้นจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วง คือช่วงก่อน Battle แล้วก็ช่วงระหว่าง Battle ครับ เอา part แรกกันก่อนนั่นก็คือ part ก่อน Battle เมื่อเห็นศัตรูอยู่ตรงหน้าเราสามารถใช้เทคนิค skill ของตัวละครก่อน เพื่อสร้างความได้เปรียบก่อนการ Battle ได้ครับ ซึ่งเราจะใช้ skill กี่คนก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเม็ดพลังงานสีม่วงที่มุมจอทางด้านขวาล่างของเราเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดกี่เม็ดยิ่งมีมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งใช้เทคนิค skill ของตัวละครได้มากเท่านั้น อีกเรื่องที่กำหนดจำนวนการใช้ skill ของเราก็คือวิธีการทำงานของ skill ตัวละครครับ ว่าเป็นประเภทที่กดแล้วบังคับเริ่มการต่อสู้เลยหรือเปล่า หรือเป็นแค่เอฟเฟกต์ skill buff เพื่อนร่วมทีมเฉยๆ เพราะถ้าเป็น skill ที่กดแล้วบังคับเริ่มการต่อสู้เลยเนี่ย เราก็จะไม่สามารถสลับไปกด skill ของตัวละครอื่นก่อนได้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นลำดับการกดเทคนิค skill ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทีมของเราเป็นตัวของเฮอร์ต้าเซอร์วัลเจอผ่านแล้วก็นาตาชาเฮอร์ต้านั้นมีเทคนิค skill คือการ buff ตัวเองเซอร์วัลมีเทคนิค skill ในการทำ damage หมู่แล้วก็ติดสถานะช็อตไฟฟ้าให้กับ monster แต่จะบังคับเริ่มการต่อสู้ทันที เจอผาดมีเทคนิค skill เป็นการสร้างโล่ก่อนเริ่มการต่อสู้ให้กับทั้งทีม แล้วก็นาตาชาเนี่ยมีเทคนิค skill ในการทำ damage กายภาพใส่ศัตรู แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตีเบาลงพร้อมกับบังคับเริ่มต่อสู้ทันทีครับ ดังนั้นในทีมนี้ก่อนเริ่มการต่อสู้ เราจะกดเทคนิค skill ได้แค่ สาม คนจากทั้งหมด สี่ คนเท่านั้น เพราะเราไม่สามารถกด skill ของเซอร์เวลพร้อมกับนาตาชาได้ เนื่องจาก skill ของทั้งสองนั้นบังคับให้เราเข้าร่วมการต่อสู้เลยนั่นเองครับ ดังนั้นในช่วง pre-battle สำหรับทีมนี้ เราจะกด skill E ของเฮอร์ต้าแล้วก็เจอผ่านให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นจึงตามด้วยตัวของเซอร์เวลหรือว่านาตาชาตัวใดตัวหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยเมื่อเราโจมตีเสร็จมันจะขึ้นเทคคำว่าจุดอ่อนขึ้นมาครับ พร้อมกับแสดงสัญลักษณ์ธาตุที่เราตีเข้าไป อันนี้เนี่ยจะส่งผลต่อการทำ damage แล้วก็การทำลายเกราะของศัตรูในช่วง Battle Phase นั่นเองครับ ดังนั้นมาดูในส่วนของ Battle Phase กันต่อเลย เมื่อเข้าสู่ Battle Phase ตัวละครของเราและศัตรูจะถูกนำมาเรียงลำดับจากบนลงล่าง คนที่อยู่บนสุดนั้นจะได้มีโอกาสทำหนึ่ง action ก่อน แล้วจึงสลับมาเป็น turn ของตัวละครถัดไปครับคำถามคือไอ้ลำดับพวกนี้เนี่ยมันเรียงยังไง คำตอบคือมันเรียงตามค่าความเร็วของตัวละครครับ เกมนี้นั้นจะ run เป็นเวลาที่เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ขอบสีดำมุมขวาล่างของตัวละคร ระยะเวลาในเกมนี้นั้นเป็นระยะเวลาสมมติ ที่จะคิดจากการเอาระยะทางสมมติ หมื่น หน่วยหารด้วยค่าความเร็วของตัวละคร แล้วออกมาเป็นเวลาที่ต้องใช้เพื่อให้ไปถึง turn นั้นๆของตัวละครครับยกตัวอย่างเช่นเจอผาดของผมนั้นมีความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม หน่วยทำให้เวลาที่ต้องใช้ในการถึง turn ของเจอผาดนั้นคือ หมื่น หารด้วย หนึ่งร้อยสาม คิดเป็น เก้าสิบเจ็ด หน่วยนั่นเองครับ ส่วน Trailblazer ของผมนั้นมีความเร็วอยู่ที่ เก้าสิบแปด หน่วยทำให้เวลาที่เราต้องใช้ในการถึง turn ของตัว Trailblazer คือ หมื่น หารด้วย เก้าสิบแปด คิดเป็น หนึ่งร้อยสอง หน่วยครับ จะเห็นได้ว่ามันต่างจากตัวของเจอผาดอยู่ทั้งหมด ห้า หน่วยด้วยกันทำให้แถบสีดำของ Trailblazer ขึ้นเป็นเลข ห้า ตอนที่ถึง turn ของเจอผาดแล้วนั่นเองครับและหลังจากเจอผาดทำการโจมตี ตัวเกมจะพาตัวของเจอผาดนั้นเดินทางไปข้างหน้า เท่ากับเวลาที่เจอผาดใช้คือ เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นพอถึง turn ของ Trailblazer ก็เลยทำให้ปรากฏเลขสีดำเป็น เก้าสิบสาม ที่ตัวของเจอผาด ซึ่งนั่นก็คือเวลาที่เกมต้องใช้เพื่อทำให้ไปถึง turn เจอผาดในขณะที่เราเล่นตัวของ Trailblazer อยู่นั่นเองครับ หรือก็คือเท่ากับเวลาที่เจอผาดนั้นเดินใน turn ที่ หนึ่ง และก็ turn ที่ สอง เท่ากับ เก้าสิบเจ็ด คูณ สอง และลบด้วยเวลาที่ทำให้ถึง turn แรกของตัว Trailblazer ก็คือ หนึ่งร้อยสอง นั่นเอง ตัวเลขนั้นอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยเพราะเรื่องของทศนิยมในเกม แต่คร่าวๆแล้วก็จะประมาณนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครงงตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะ แค่รู้ไว้ว่าลำดับในการเรียง turn มันคิดจากค่าความเร็วของตัวละครของเราเทียบกับตัวของศัตรู ดังนั้น stat ความเร็วของตัวละครเนี่ยถือว่าค่อนข้างสำคัญในเกมนี้พอสมควรนะครับ ถ้าเราออก turn ช้ากว่าก็มีโอกาสที่จะโดนศัตรูตีตายก่อนจะถึง turn ของเราได้ ซึ่งค่าความเร็วในตรงนี้ก็จะถูกเอฟเฟกต์จากหลายๆปัจจัยด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่นการเบรกเกราะของศัตรู การใช้ skill ในการแช่แข็งศัตรู หรือว่าเอฟเฟกต์พิเศษจากการเจาะเกราะด้วยควอนตัมครับ สิ่งเหล่านี้นั้นจะทำให้ศัตรูนั้นมีความเร็วลดลง แล้วก็ทำให้ turn ของศัตรูนั้นถูกเลื่อนออกไปนั่นเอง และเอฟเฟกต์เหล่านี้นั้นก็สามารถซ้อนทับกันได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น หากเราใช้ธาตุน้ำแข็งในการเจาะเกราะศัตรูที่มีจุดอ่อนเป็นธาตุน้ำแข็งอยู่ ศัตรูตัวที่โดนเจาะเกราะเนี่ยจะถูกลดความเร็วจากสองเอฟเฟกต์ครับ คือเอฟเฟกต์ของการเบรกเกราะศัตรูแล้วก็การติดสถานะแช่แข็งนั่นเองทำให้ turn ของศัตรูนั้นถูกเลื่อนไปไกลมากๆ เมื่อเทียบกับปกติครับ จบไปหนึ่ง part ของการต่อสู้คือเรื่องของความเร็ว ต่อมามาดูที่การต่อสู้จริงๆกันบ้างครับ เมื่อถึง turn ของตัวละครเราจะต้องจ่ายหนึ่ง action ซึ่ง action ที่สามารถทำได้ในเกมนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสาม action ด้วยกันครับ คือ Basic Attack Skill แล้วก็ Burst โดย part ที่มีความเกี่ยวข้องกันคือ Basic Attack แล้วก็ Skill ซึ่งเราต้อง manage การใช้งานให้ดีครับ โดยภาพรวมแล้วสำหรับทุกตัวละคร skill มักจะดีกว่า Basic Attack เสมอ ตัวเกมเลยมีการจำกัดจำนวนครั้งในการกด skill ด้วยตัวของ Action Cost ครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ดวงดาวที่มุมขวาล่างจอนั่นเอง การกด skill หนึ่งครั้งจะกิน Action Cost ทั้งหมด หนึ่ง หน่วย แต่การใช้ Basic Attack หนึ่ง ครั้งเราจะได้ Action Cost เข้ามา หนึ่ง หน่วยแทน ซึ่ง Action Cost เหล่านี้นั้นจะใช้รวมกันทั้งทีม นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้แต่ skill อย่างเดียว ตัวละครหลังๆก็จะอดใช้งาน skill ได้ครับ และอีกทั้งใน turn ต่อไปเราก็จะไม่มี skill ใช้ด้วยนั่นเอง ส่วนอีก skill หนึ่งคือ Burst ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น skill ultimate ของตัวละครครับ จะสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อพลังงานของเราเต็มเปี่ยมเรียบร้อยแล้ว โดยเราสามารถเก็บพลังงานได้จาก ห้า ช่องทางหลักครับ คือการใช้ Basic Attack skill การโดนโจมตี หรือว่าการฆ่าศัตรู แล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น perk ของ Light Cone ที่ตัวละครสวมใส่หรือว่าเอฟเฟกต์ skill ของตัวละครเป็นต้นครับ ซึ่งเมื่อพลังงานเต็มเราก็จะสามารถใช้ skill ultimate ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถกดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ จะใช้ใน turn ของเราหรือว่าใช้ใน turn ของศัตรูก็ได้ หรือคือสรุปสั้นๆ มันก็คือเหมือนได้ turn ฟรีนั่นแหละครับ นอกจากนี้การเก็บเกี่ยวพลังงานเหล่านี้นั้นยังสามารถเพิ่มขึ้นได้จากค่า status การฟื้นฟูพลังงานอีกด้วย เพราะฉะนั้นค่า status นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง status ที่ค่อนข้างสำคัญในเกมเลยทีเดียวนะ เพราะจะช่วยทำให้เราได้ turn เล่นฟรีๆบ่อยๆนั่นเองครับ ยามิไลฟ์แอปไลฟ์โซที่จะพาทุกคนเนี่ยเพลิดเพลินไปได้ทั้งวัน กับฟีเจอร์สาวสุดน่ารัก แล้วก็ฟังก์ชันการชมไลฟ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใคร เพื่อนๆสามารถสัมผัสประสบการณ์การดูไลฟ์ที่เพลิดเพลินที่สุดได้แล้ววันนี้ที่ App Store แล้วก็ Google Play และสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารพร้อมกับกิจกรรมดีๆได้ที่แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ อยากดูโชว์ดีๆต้องยามิไลฟ์นะครับ
Can't even control it.
มาถึงเรื่องต่อไปหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของ Honkai Star Rail เลยครับ นั่นก็คือการเบรกเกราะนั่นเอง การเบรกเกราะในเกมนี้นั้นถือว่าเป็น mechanic ที่สำคัญมากๆ เนื่องจากมันทำให้เราสามารถทำ damage ได้มากขึ้น แล้วก็ช่วยสร้างความปลอดภัยในการเล่นของเราครับ เพราะการที่ศัตรูมีเกราะจะทำให้ตัวมันนั้นโดน damage น้อยลง อีกทั้งมันยังสามารถออกท่าโจมตีต่างๆใส่เราได้ด้วย แต่เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถเบรกเกราะของศัตรูได้ศัตรูจะสูญเสียความเร็วลงทำให้ turn ของ monster ตัวนั้นๆถูกยืดออกไป อีกทั้งยังอยู่ในสถานะหมดสภาพ กล่าวคือท่าต่างๆที่มันชาร์จในช่วงก่อนหน้านี้ก็จะถูก cancel แล้วก็ล้มลง อีกทั้งเรายังสามารถโจมตีใส่ตัว monster ตัวนั้นได้แรงขึ้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเทคนิคในการเบรกเกราะนี้นั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับ สอง อย่างครับ คือท่าที่เราใช้เบรกแล้วก็เลเวลของตัวละคร กล่าวคือท่าต้องตรงกับจุดอ่อนของศัตรูเท่านั้น ส่วนว่าจุดอ่อนของศัตรูเป็นธาตุอะไรบ้าง เพื่อนๆก็สามารถสังเกตได้ที่บริเวณด้านบนหลอดเลือดของศัตรูนะครับ และหากเราใช้ท่าที่ไม่ตรงกับจุดอ่อนของศัตรูเนี่ยเกราะในเกมนี้จะไม่ถูกเจาะเลยแม้แต่หน่วยเดียวนะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อีกเรื่องคือเรื่องของเลเวล กล่าวคือเราจะเจาะเกราะศัตรูได้ดีแค่ไหนเนี่ย จะขึ้นกับความห่างของเลเวลเรากับศัตรูครับ ถ้าเรามีเลเวลที่สูงกว่าเกราะศัตรูนั้นก็จะกลายเป็นขนม แต่หากเรามีเลเวลที่ต่ำกว่าเกราะนั้นก็จะไม่ต่างจากรถถังเลยล่ะครับ ดังนั้นเราควรมีเลเวลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และไม่ควรน้อยกว่าศัตรูเกิน สิบ เลเวลนะครับ นอกจากการเจาะเกราะของศัตรูนั้นจะทำให้ศัตรูสิ้นสภาพลงแล้ว ในตอนที่เราเจาะเกราะได้เนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์ทำลายล้างขึ้นด้วยนะ กล่าวคือตัวเรานั้นจะตีแรงขึ้นกว่าปกติในฮิตที่เราเบรกเกราะได้ อีกทั้งยังเกิดสถานะต่างๆขึ้นกับศัตรูตามประเภทธาตุที่เราใช้ในการเบรกเกราะด้วยครับ ถ้าเป็นจินตภาพจะทำให้เกิดสถานะกักขัง ซึ่งทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถออกท่าได้ แล้วก็ถูกลดความเร็วไปด้วย ควอนตัมนั้นจะทำให้เกิดสถานะพัวพันซึ่งทำให้ศัตรูนั้นถูกลดความเร็วลง แล้วก็มี damage แถมใน turn ถัดไป น้ำแข็งจะทำให้เกิดสถานะแช่แข็ง ซึ่งทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถออกท่าได้ แล้วก็ถูกลดความเร็วลงคล้ายๆกับจินตภาพเลยครับ ส่วนไฟ ไฟฟ้า ลม และกายภาพนั้น อันนี้จะคล้ายๆกันเลย คือไม่ได้ก่อเอฟเฟกต์อะไรมากเป็นพิเศษ แต่ว่าจะทำให้เกิด damage over time ใน turn ถัดไป จะเห็นได้ว่าการเบรกเกราะนั้นเป็นเทคนิคที่สำคัญมากในเกม Honkai Star Rail นะครับ เพราะมันช่วยสร้างความได้เปรียบในการต่อสู้ให้กับเราได้หลายประการจริงๆ ดังนั้นการจัดทีมให้มีท่าที่ตรงกับจุดอ่อนของ monster แล้วก็การอัพเลเวลของตัวละครเพื่อทำให้เราสามารถเจาะเกราะศัตรูได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในเกมนี้เลยนะคำถามต่อมาคือแล้วเบื้องต้นเนี่ยเราควรจัดทีมยังไง เอาตามจริงพอดีตอนนี้ในเกมเนี่ยยังไม่ได้มีการทำ Data Mine ออกมาให้เราได้ใช้ เพื่อนั่งคำนวณเพื่อทำ Optimization กัน ดังนั้นผมคงตอบตามแบบที่ถูกต้องตาม meta เป๊ะๆไม่ได้ เอาเป็นว่าใน part นี้นั้นจะเป็นความเห็นส่วนตัวที่ผมเล่นแล้วรู้สึกสบายแล้วกันนะครับ การจัดทีมส่วนใหญ่ในเกมนี้นั้นช่วงต้นเกม Defensive ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ไม่เหมือนกับเกม Genshin Impact ที่เราพอจะใช้ skill play ในการหลบ monster ได้ทำให้ถ้าเราชำนาญมากพอ ทั้งทีมของเราจะไม่มีตัว heal หรือว่าตัวโล่เลยสักตัวเลยเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้ไหวครับ แต่เกม Honkai Star Rail นั้นเป็นเกมแนว turn based ที่ท่าของศัตรูทุกท่าสามารถทำ damage ใส่เราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อีกทั้งในช่วงต้นเกมนั้นเรายังแรงไม่พอที่จะสามารถจัดการศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เพื่อทำให้เราโดน damage น้อยลง ดังนั้นตัวละคร defensive ในเกมนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยครับ ผมแนะนำว่าในหนึ่งทีมของเรา ควรมีตัวละคร heal หรือว่าตัวละครโล่อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวในทีม ในคอนเทนต์ที่ง่ายเราอาจจะใช้งานแค่ตัวเดียว ส่วนในคอนเทนต์ที่ยากเราอาจจะใช้ สอง ตัวเป็นต้น ส่วนตัว damage นั้นผมแนะนำให้ใส่มา หนึ่ง ตัวเป็นพื้นฐานนะครับ โดยเราเลือกตามธาตุที่เป็นจุดอ่อนของศัตรู แล้วก็เลือก path ที่เหมาะสมกับคอนเทนต์นั้นๆ ซึ่งหลักๆแล้ว path จะประกอบด้วยกัน สาม แบบครับ คือทำลายล้างกล่าวคือเป็นตัวละครที่มี stat กลางๆ ล่าสังหารซึ่งเป็น path ของตัวละครที่เก่งกับมอนเดียว ด้วยการมี damage single target ที่สูง แล้วก็ path ปัญญาที่เก่งกับมอนกลุ่ม เพราะตัวละครนี้สามารถโจมตี monster หลายๆตัวได้พร้อมๆกันครับ ส่วนอีกตัวละครที่เหลือจะเป็น flex กล่าวคือเราเอาตัวละครไหนมาใส่ก็ได้ เพื่อทำให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น ในบางสถานการณ์ที่ monster ไม่ได้ดุมาก เราอาจจะใส่ตัวละคร damage เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งตัว เพื่อทำให้เราสามารถเคลียร์คอนเทนต์ได้ไวขึ้นก็ได้ หรือว่าถ้า monster ที่เราเจอนั้นเก่งมากๆ ในสล็อตนี้เราก็อาจจะใส่ตัวโล่หรือว่าตัว heal เพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือสล็อตนี้เราจะใส่เป็นตัวละครประสานที่ทำหน้าที่คล้ายๆกับตัวสร้าง buff หรือว่าแจก debuff ให้กับ monster ก็ได้เป็นต้นครับ โดยทั้งทีมที่เราสร้างขึ้นมานี้เนี่ยควรมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่มีความสามารถเป็น cleanser ได้ กล่าวคือมี skill สัก skill ที่สามารถล้างสถานะ debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ เพราะบางทีเวลาที่เราเอาทีมเหล่านี้ไปเจอกับบอสยากๆเนี่ย การไม่มี cleanser ในทีมจะทำให้ตัวละครของเราติดสถานะ debuff เต็มไปหมด จนกลายเป็นว่า healer หรือว่า shielder ที่เราพาไปเนี่ยไม่สามารถ heal ทันได้เป็นต้นครับ ซึ่งตัวละคร cleanser ที่แนะนำหลักๆเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน นั่นก็คือตัวของนาตาชาและก็ March Seven สองตัวละครนี้เป็นตัวละครแจกฟรีครับ ที่สามารถ cleanse เพื่อนได้ผ่านการใช้งาน skill แต่เราจะต้องอัพ talent ของ skill ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ มันไม่ใช่ skill ที่ติดตัวมาตั้งแต่ต้น อีกตัวหนึ่งจะแพงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเป็นตัวละคร ห้า ดาว กล่าวคือตัวของโบเนียนั่นเอง อันนี้ skill cleanse เนี่ยจะเป็น skill ติดตัวเลย แถมยังเพิ่มความเร็วแล้วก็ status critical damage ให้กับตัวละครได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แพงแต่ว่าคุ้มค่าสุดๆไปเลยครับ ยกตัวอย่างเช่นการจัดทีมของผมนั้น โดยปกติผมมักจะพาตัวของนาตาชาไปกับเจอผาดด้วยกันเสมอ ตัวหนึ่งนั้นมีหน้าที่ heal ส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นมีหน้าที่สร้างโล่ ส่วนอีก สอง ตัวที่เหลือเนี่ยผมจะ flex ตามสถานการณ์ครับ ในคอนเทนต์มอนโมผมจะเลือกใช้ สอง จาก สาม ตัวละครใน list คือตัวของฮิเมโกะเซอร์วัลหรือว่าเฮอร์ตา ขึ้นอยู่กับว่ามอนที่ผมเจอนั้นเป็นมอนที่แพ้ธาตุไหนครับ ส่วนในคอนเทนต์มอนเดียวผมจะใช้ตัวละคร damage ล่าสังหารหนึ่งตัว ซึ่งจะเลือกตัวละครที่มีธาตุตรงกับจุดอ่อนของ monster แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นโบเนียเพื่อ buff ตัวละครนี้ครับ หรือในบางสถานการณ์ผมก็อาจจะไม่ได้ใช้โบเนีย แต่เป็นมาใช้เป็นตัวของเทเวเซอร์ธาตุไฟแทน ที่มีความสามารถในการสร้างโล่ครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมจะเลือกตัวละครนี้แทนโบเนีย ก็ต่อเมื่อเจอ monster ที่มีจุดอ่อนเป็นธาตุไฟด้วยครับ เพื่อทำให้ผมนั้นสามารถเจาะเกราะของศัตรูได้ง่ายขึ้นเป็นต้น เอาละนี่ก็เป็น part แรกของไกด์ผู้เล่นใหม่ใน part ของ Combat System ครับ แต่ไกด์ผู้เล่นใหม่ของเรายังไม่จบเท่านี้นะ ในคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปศึกษาค่า status ของตัวละครที่น่าสนใจ รวมถึงวิธีการอัพเลเวลตัวละครฉบับเบื้องต้นกัน ดังนั้นใครที่ไม่อยากพลาดกันก็ลืมกด sub ช่องผมไว้ด้วยแล้วกันนะ และก่อนจะจากกันไปผมก็ต้องขอฝากร้านเติมเกม OverTopup ด้วยนะ ร้านนี้รับเติมเกมถูกมากๆเลย บางแพ็คลดเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเกมเลยทีเดียว แถมมีบริการเติมเกมแบบไม่ใช้ ไอ ดี password เลยด้วย ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะ ใครที่สนใจสามารถทักไปสอบถามทางร้านได้โดยตรง ผ่านทางไลน์และก็แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าฟีดกันเพื่อนๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอย่าลืมติดตามรับชมกันนะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันครับ